เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วครับนาผู้ใหญ่มนูญนะครับ อยู่ที่บ้านนานครนายก โอ้โหดูครับพี่น้องครับ ดูรวงข้าวดูรวงข้าว โอ้อย่างงามครับห้าสี่ห้าหนึ่ง รวงข้าวครับรวงข้าวไหลโจกโจกเลยครับรถมาแล้วครับ โน่นครับรถครับ โอ้โหไหลโจกโจกเลยครับพี่น้องครับ นี่ดูรวงสิดูรวง ดูรวงดิ โอ้อย่างงามครับอย่างงาม โน่นนะครับ <laughs> อย่างงามเลยครับไหลโจกโจกเลย นี่เลย ครับ มาแล้ว ห้าสี่ห้าหนึ่งครับ อืม นี่ครับเม็ดข้าวสวยๆครับ ถ่ายช้าๆให้เห็นพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห รวงโน่นครับรถเกี่ยว รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวครับ ดูข้าวนะ โอ้ดูครับดูครับ นี่ครับพี่น้องครับ กิ่งทองใบหยกของเรา อันนี้คือพ่นกิ่งทองสองรอบนะครับ
ฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์ฉีดพ่นทางใบให้อาหารโดยตรงประกอบด้วยสารจับใบไคโตซานไนโตรเจนแคลเซียมโบรอนและแร่ธาตุอาหารอื่นๆที่จำเป็นอีกมากมายช่วยให้พืชแข็งแรงโตไวใบเขียวนานต้านทานโรคและแมลงนกหนูได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ
โอ้ สวยมากครับพี่น้องครับ ข้าวสวยข้าวสวย อืม เม็ดเต่งเม็ดใสครับ ใช้กิ่งทอง ไม่มีเม็ดลีบเลยครับพี่น้อง เหลืองอลามเต็มทุ่งครับ นู่นครับ โอ้โหอย่างงามอย่างงามพี่น้องเลย รถกำลังเกี่ยวครับ นี่รถกำลังเกี่ยวเนี่ยครับห้าสี่ห้าหนึ่งครับ อ่าสี่ไร่นะครับสี่ไร่ได้สองอุ้ม ใส่รถไปแล้วนะครับสองอุ้มนะครับอยู่บนรถสิบล้อ แล้วก็เอามาทำข้าวปลูกครับข้าวปลูกเพราะว่าจะได้ไม่ต้องซื้อ มันหายากแล้วแพงด้วยนะ ใช่ไหม หาหาหายากแล้วแพงด้วย <laughs> โอ้แล้วเลยเกี่ยวเป็นของเราเองเลยนี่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  โอ้โหนี่ เราไม่ขายใช่ไหมเราเอาไว้ของเราเอง โอ้โห
ไม่ขาย
อันนี้คือเอาไว้ทำพันธุ์ของเราเอง
ใช่
โอ
อันนี้ก็เอาไว้ตากแดดเนี่ยก็หอมเนี่ยก็ตากไม่อยากจะ
้ ก็ของเรา
นั้นตาก
โอ
จะเก็บไว้สีขายเอง
้ นั่นแน่แจ๋วเลยครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็รันตาก
ได้ไปสองอุ้มนะครับสี่ไร่แสดงว่า อ่าไร่ละตันกว่านี่ เม็ดข้าวอย่างใสเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเม็ดข้าวครับ ใสเลยแนวเลยครับ นี่ครับ เอาไว้ทำข้าวปลูกนะครับ นี่บนรถกระบะเนี่ย ประมาณ รถกระบะหนึ่งเลย เอาไว้ทำข้าวพันธุ์ครับ ได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ห้าสี่ห้าหนึ่งครับเม็ดใสเม็ดเต่ง
ไม่มีอะไรปนเลย
เม็ดใสเม็ดเต่งเลยป่ะ แต่อ้วนดูดิ อย่างงามเลย <laughs> เม็ดดีมากเลย ได้น้ำหนักดีครับพี่น้องครับ ไม่มีเจือปนเลยเขาเอาไว้ทำข้าวปลูกเลยเนี่ย
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ